เสียงท่อโอเคเลย เกียร์สองใช้ได้ เกียร์สาม เกียร์สี่ ลองฟังเสียงอ่ะ เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ หลายคนอาจจะจำกันได้กับ TTRider กับน้องลำดวน จะว่าไปมันก็ย้อนไปหลายปีนะ แต่ว่าน้องลำดวนเนี่ยไม่ได้ออกทริปแบบไกลๆนะครับผมว่าน่าจะมี5 ปีแล้วแหละเราน่าจะเอาน้องลำดวนมายืดแข้งยืดขานะครับ คือ รู้สึกว่าทุกอย่างแบบมันเหมือนเดิมนะ แต่ว่า แน่นอนแหละด้วยความที่ไม่ได้ขับมา2 ปีอ่ะมันก็ ไม่สมบูรณ์อ่ะ แล้วก็ด้วยความที่ ผมบอกช่างนะครับ ให้ยกสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย คราวนี้ ด้วยความที่ผมไปรีบเร่งเขามากเกินไปมั้งเรารู้สึกว่า มันยังเซ็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเป๋มันยั่วอะถามว่าขับสบายไหม สบาย เนี่ยเดี๋ยว ปกติน้องลำดวนไม่เป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม เข้าโค้งก็จะ เสียวๆหน่อย จุดที่เรามาเทสกันเนี่ย คือเรามาที่สุพรรณบุรีจะว่าไปผมไม่เคยมา ยิ่งจุดเนี้ยที่เขาเรียกว่าแถวแถว เขื่อนกระเสียวหรือกระเสียวเนี่ยเขื่อนกระเสียวเนี่ย ก็ยิ่งไม่เคยมาใหญ่อันนี้เป็นครั้งแรก มันอยู่ใกล้ๆ ถ้าเรียกไม่ผิดไม่พลาดก็ อุทยานแห่งชาติ พุเตยนั่นเอง เดี๋ยวเราคงลองเทสกัน ทั้ง โอ้เดี๋ยวกล้องหล่น ทั้งถนน ลาดยาง ทั้งทางฝุ่นถนนแดง แต่จริงนะ แค่นี้ผมก็พร้อมออกทริปนะ อีกอย่างหนึ่งต้องสารภาพไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่เรามาเทสรถกันในครั้งนี้เนี่ย พอดีมันเป็นทางผ่านของเขาเรียกว่าน้องชายแล้วกันรุ่นน้องผมประมาณ 2-3 ปีนะครับ คือเขากำลังจะ มุ่งหน้าผ่านทางนี้ก็เลยแบบเฮ้ย นัดเจอกันที่เขื่อนเราก็เลยแบบเฮ้ยเอาสามล้อมาเทสด้วย ตอนแรกอ่ะ เราจะนัดเจอกันที่ ผู้เตยแต่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่แค่เขื่อนก็พอมั้งใกล้ๆ สามล้อขึ้นไหวเหรอ พอเราได้ยินคำนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นคำท้าว่ะ เดี๋ยวเราจะลองขับไปดูแล้วดูซิว่ามันจะขึ้นยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย เครื่องร้อนจี โอ้ย โอ้ยหรือน้ำอะไรพุ่งวะ น้ำแตกน้ำแตกน้ำแตกพักก่อน เป็นไงล่ะยังไม่ถึงไหนบอกแล้วว่าต้องมาเทสก่อน โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ นี่อะไร TTRider เครื่องมันแรงนี่ คือถ้าไม่ผิดไม่พลาดนะครับนี่การวินิจฉัยแบบมั่วๆของเลยนะ ไอ้ยางท่อน้ำเนี่ย มันหลุดออกมา เต็มที่ก็ยกเครื่อง เฮียท่อสั้นไปปะวะ อ๋อเดี๋ยวเอาสายที่รัดก็ได้นี่หวะ อย่าพังนะลูก โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ แค่นี้พอก่อนนะเรามีแค่นี้ มันคือเสน่ห์ของการเดินทาง เหรอวะ สารภาพตามตรงนะครับทุกครั้งที่เราออกทริปกันไกลๆยาวๆไม่เคย test เลยสักครั้งทุกครั้งเขาบอกให้เอาช่างไปด้วยผมบอกว่า ผมไม่เอาไป ช่างที่ผมจะเอาไปคือ ช่างกล้อง ซึ่งซ่อมรถไม่เป็นเลยไม่มีใครซ่อมรถเป็นเลยอย่างเงี้ยมันกว่า เหรอวะ เดือดอีกแล้วเดือดอีกแล้วเอาไม่อยู่หลุดอีกแล้ว โอ้ย ไม่อยู่ รอแป๊บนึงนะ คงจะต้อง bye bye นะผู้เตย กลับไปที่เขื่อนที่เรานัดเพื่อนเราไว้ เพื่อนเราเนี่ยพูดเก่งมาก เราต้องให้เวลาเขาพูดเยอะนิดนึง นะรู้สึกว่าเขาเปิดตัวแฟนด้วย ยังไม่เคยเจอแฟนเขามาก่อน เราก็มาถึงกันจนได้นะ พื้นที่นี้รู้สึกว่าเขาจะ ค้างแรมค้างคืนแต่เราอาจจะไม่ได้อยู่กับเขานะครับแล้วเขาจะมาอย่างเนี้ย เพราะว่าบอกจริงนะ เดินมาทางนี้เลย คือ ไอ้ rooftop tent car camp จะเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะ เชื่อไหม ตั้งแต่ Iron Man อะติดมาให้ผม ผมเนี่ยยังไม่เคยกางเองเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหอุปกรณ์ครบอุปกรณ์ครบ หอบมาทั้งบ้านเหรอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ลุย วันแรกของการเดินทางนะเราจะเดินทางรวดเดียว160 กิโลเมตรนะครับ เพื่อไปนัดเจอพี่ชายเราคนหนึ่งที่น่าจะไปรออยู่แล้ว ถึงแล้ว
เชิญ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 
ครับ
เชิญเชิญ
ถ้าลงนี่จบ
เชิญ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 
ลำดวน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ก็
ขับมาจากไหนอะ
ขับมาจากนนทบุรี
นนทบุรีใช่ไหม
ทริปวันนี้วันแรกเลยเนี่ยมาเจอพี่เลโดยบังเอิญเลยนะเนี่ยมาแถวนี้พอดีใช่ไหม
ก็บังเอิญหรือเปล่าเมื่อกี้แอบจะหยอดไปแล้วแหละว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะอยู่แถวนี้อ๋อนายกำลังจะแวะมาแถวนี้แต่ว่าคืนนี้พี่อาจจะนอนด้วยไม่ได้
ไม่เป็นไร
ใช่ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอยากเห็นบักอึดแบบว่าตัวเป็นๆอ่ะ เดี๋ยวผมก็อยากลองเหมือนกันบักอึด
พี่จะขับไปคันนี้เนี่ยนะ
สักครั้ง ใช่
ที่ไหนที่
สติกเกอร์สวยมากเลยอะสติกเกอร์สวยนะ
ที่หนูรู้สึกว่ามัน
สติกเกอร์งามมาก
แล้วคือแบบอันนี้คือแบบโอ้โหผมกับแฟนบ่นว่าโอ้โหตอนนี้ผมไม่สงสารแฟนนะผมสงสารรถผมเนี่ยมันลงหลุมทีพี่ปากปากปังปังไอ้ยา
อ้าวแล้วไม่ห่วงหนูบ้างเลยเหรอ
ของมันเยอะกว่าเดิมปะวะ
เยอะดิพี่ก็กระเป๋าน้องเขาแล้วก็น้ำหนักเขาด้วยนี่คือแบบแล้วเต็นท์ก็ต้องไอ้เนี่ยหนักขึ้นถุงนอน สัมภาระ
แต่รถยังไหวอยู่
ยังไม่รู้อ่ะพี่อันนี้วันแรกอ่ะเดี๋ยวพี่รอดูแล้วกันสภาพมันจะไหว
เอ้ยเจอลำดวนหน่อย เอ้ยแค่วันเดียวแค่นั้นแหละ
เป็นไงรถลื่นปึ๊ดเลยนะ
โอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย เสียงอะไรอ่ะ
มันดิ
แต่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากไอ้ ลำดวนที่เห็นครั้งแรกไหม เห็นอะไรไหม
มีไหม
ไอ้ตุ๊กตุ๊กแคมป์เนี่ย ผมว่าในประเทศไทยน่าจะมีคันเดียว
คือประมาณว่ากะจะกินนอนขี้อยู่นี่แหละ
ใช่กะจะขี้ก่อนเลยไม่ คือเชื่อไหม ไอรอนแมนเขาติดมาให้อ่ะ พี่ยังไม่เคยเปิดเลย คืออยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปฐมนิเทศการตัดริบบิ้น ครั้งแรกเนี่ย
จากไอ้บนหลังไอ้เจ้าลำดวน
ให้กับคุณเลย
โอ้ยจริงเนี่ยเหรอ
ใช่เชิญครับ
แล้วมันจะเปิดยังไงเนี่ย
บอกตรงไม่รู้ดูใน YouTube ก่อนเปล่า อ้าว
ระดับคุณปู แทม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 แท
แทมแทมแท
มรอบปฐมทัศน์เย้
เอ้ย เฮ้ยมันมีฟูกให้ด้วยอ่ะเฮ้ยจะได้ไม่ต้องเอาฟูกมา เขาบอกว่านอนได้ประมาณ3 คนนะ เฮ้ยพื้นที่ใช้ได้เลย
เรากำลังจะ test นี่คือถ้าหากมันพลิกนี่มันพลิกไปทั้งคันเลยนะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ ฟูกแบบ built-in ด้วยเฮ้ยโอเค เฮ้ยมันโอเคนะมันกางง่ายแล้วที่เขาบอกว่านอนได้ 3-4 คนมันได้จริง
ๆเนี่ยได้อยู่นะโอ้ยมีฟูกด้วยมันดี
เราจะได้ไม่ต้องพกฟูกมาฟูกแบบ built-in ด้วย
สั่นสั่นมือสั่นมือสั่น เจ้าเข้าเหรอ
หน้าไวหน้ามันไว ขับเบาๆนะค่อยๆไป
วู้ มีเรย์แมคโดนัลมาขับรถให้ว้
ครับผม
โอ้โห
เฮ้ยหน้าไวเว้ย โอเค
ถามว่าทำไมไอบอลถึง มีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นทุกคนเนี่ยมีเลือดนักเดินทางมาตั้งแต่วัยรุ่นมีเส้นทางที่แบบไม่ได้แปลกที่อยู่ๆคุณกลายมาเป็นนักเดินทาง แต่อย่างของผมเนี่ยที่ถามว่ามันทำไมคนหลายคนโดยเฉพาะคนแบบหาเช้ากินค่ำอ่ะเขาถึงมาว้าวกับตัวผมเพราะว่าผมขายไก่ต้มน้ำปลาไงฮะตอนเรียนก็ 0.4 ติดยาดมกาวผมก็พัวพันอยู่แต่เรื่องแบบพวกนี้แหละผมมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของคนส่วนใหญ่ในสังคมที่ล้มเหลวที่ดิ้นรนที่เคยผิดพลาดมาก่อน
แต่ถึงตอนนี้มันคง ติดการเดินทางแหละ เพราะว่าอยู่นิ่งไม่ได้อะอยู่นิ่งไม่ได้คือนับถือ
ติดการผจญภัยอ่ะหาตัวเองหาสถานการณ์อะไรท้าทายให้ตัวเองเรื่อยๆอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยผมกำลังสนุกอยู่กับการ challenge ใหม่เรื่องของการหาเงิน เมื่อก่อนเงินก็ไม่เอานะสปอนเซอร์จ้างทิ้งเงินปีละล้านไม่สนใจพอตอนนี้กลับมาสนุกกับ ความท้าทายในการทำงาน
ไม่กลัวแบบว่า แฟนคลับตัวยงแบบเฮ้ยโหยพี่แม่งเปลี่ยนไปว่ะ
คือถ้ามองเผินๆมันก็เหมือนกับ ทำไปเพื่อเงินแต่จริงๆเงินมันก็คือ passion หนึ่งของชีวิตก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นความสำคัญของเงินเพราะมันไม่สำคัญเลยจริงๆในอันดับต้นๆก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยโควิดมันเข้ามา stop ความฝันเราที่เราจะทำให้เรามี passion ที่จะทำให้เราสนุกก็คือการขี่เจ้าเวฟรอบโลกเนี่ยเราเชื่อว่าเฮ้ยมันจะไปได้แล้วมันจะสนุกมันก็เลย stop ความฝันที่เป็น
ใช่
passion อย่างแรงของเราเลยซึ่งตรงรอบโลกเนี่ยผมก็คิดว่าไม่มีเงินไม่ต้องมีเงินเป็นล้านผมก็ไปได้
ใช่
ซึ่งแน่นอนมันไม่มีใครถูกใจทุกคนหรอกบางคนก็บอกคุณเปลี่ยนไป
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ก็เหมือนแสน้ำไงถ้าคุณอยู่นิ่งคุณก็เป็นน้ำเน่า เราก็เปลี่ยนเพื่อ
ตอนนี้เราวัยทองเราด่าเละเทะเลย
<laughs> ใช่ครับคือมันชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามบริบท ของชีวิตอย่างตอนนี้
ถ้าเรายังเหมือนเดิมกว่า เลยังเหมือนเดิมเมื่อ10 ปีที่แล้วกับเล20 ปีที่แล้วแสดงว่าคุณ
คุณไม่พัฒนา
ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย
ฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยสนุกกับการพัฒนาตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งไอบอลที่เคยเป็นเด็กติดยาใช่ไหมกลายมาเป็นผมต้องมานั่ง manage เขียนบทเขียนสคริปต์ถ่ายนึกออกไหมดิวงานมันสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะกับบริบทของการทำงาน
แต่เราเชื่อว่านายคล่องอยู่แล้วแหละ
คำว่าพร้อมมันก็มีหลากหลายคำจำกัดความเหมือนกันของผมอาจจะไม่ได้พร้อมเรื่องเงินแต่ผมพร้อมเรื่องใจที่จะเราไปลุยปัญหาทุกอุปสรรคอ่ะเราพร้อมที่จะนอนข้างทางเราพร้อมที่จะอดมื้อกินมื้อเราพร้อมที่จะเจออุปสรรครถพังอะไรเงี้ยไม่ได้ตามแผนเราพร้อมตรงนั้นไงพร้อมลุยแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราแกร่ง
แต่ครั้งนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเราว่าครั้งนี้ยาก เราบอกตรงๆเลยเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะไปคนเดียวอาจจะมีแจมบ้างสักทั้ง2 วันอันนี้เนี่ย
อันนี้ยาว
อันนี้ยาว1 เดือนแล้วก็กับ
ใช่ใช่ใช่ กับ
คู่รัก
อ่าอ่าอ่า
กับคู่รักด้วย
อ่าฮะอ่า
ซึ่ง มันเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่า ใช่เพราะว่ามันมีความยากแต่นี่แหละคือการเดินทางคนเดียวเนี่ยมันเรายากแค่ตัวเรากับสถานการณ์แต่ชีวิตคู่มันก็คือการเดินทางในอีกแบบหนึ่งที่มันจะยากตรงที่ว่านอกเหนือจากมีตัวเรากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีอีกคนหนึ่งที่เราต้องคำนึงเขามีความอยากความชอบไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเขาเองมันไม่มีใครเหมือนกันหรือลงตัวกันเป๊ะ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีแฟนแต่ทำไมต้องพาแฟนมาลำบากเท่า
เฮ้ยหนูชอบ
<laughs> แล้วรู้ไหมว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นกี่โมง
ไม่รู้อะ
4:30แล้วไปจะปีนเขากันไปตื่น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  การเดินทางตรงนี้แน่นอนมันมีความยากแต่ว่าถ้าเราไม่รอเผชิญความยากณวันนี้เราจะไปรอเผชิญความยากณ10 ปีที่แต่งงานกันแล้วมีลูกกันแล้วแล้วปรากฏว่าเราพบว่า
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยนี่ก็40ละเรามาเผชิญความยากกันแบบให้มันเต็มที่เลยดีกว่า
มันจะเห็นตัวตนที่แท้จริง
เวลาลำบากนะแดดร้อน
เรื่อง ใช่เวลาลำบาก
นี่เราก็สังเกตเขาเหมือนกันว่าเขาบ่นหรือเปล่าเขาจะมีแค่บ่นหิวเราก็จะ manage จัดการได้แล้วว่าโอเคคู่ชีวิตเราเนี่ยอย่าให้เขาหิวมากต้องรีบป้อนเขาก่อน <laughs> ฉะนั้นที่เหลือถ้าหากเขาอิ่มเขาก็จะ smooth ละเนี่ยมันคือการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันและปัญหามันจะทำให้เราทั้งคู่เติบโต
ครั้งนี้น่าติดตามมาก
ไปทริปต่อไปลุย
เลย
ก็ประมาณนี้แหละทุกเรื่องมันก็ได้เรียนรู้จากการเดินทางผมกับแฟนก็คุยกันเสมอว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าในอนาคตเรามีลูกนะจริงๆอ่ะในโรงเรียนก็คือพ่อแม่สอนได้ระดับหนึ่งครูบาอาจารย์ในโรงเรียนก็สอนได้ระดับหนึ่งแต่ว่าโลกกว้างใบนี้มันก็สอนคุณได้ในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันทั้งธรรมชาติสถานการณ์และผู้คน
คนหล่อ หล่อปะล่ะ
<laughs> นี่ไงเด็กเด็กเร่ร่อนแม่งต้องหล่อไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยแน่นอนนะทีมเร่ร่อนเป็นทีมที่ผมมองว่าแต่ละคนคือเป็นนักเดินทางที่แบบลุยอะแต่ละคนมี
ไม่พูดต่อแล้ว ถ้าหล่อ
character เฉพาะตัวแต่ว่าสายเลือดหรือ DNA เนี่ยมันคล้ายกัน
มันคล้ายกันใช่
ฉะนั้นก็รอเวลาที่ หัวหน้าเผ่าจะลากไอ้สี่บอออกไปลุยแบบมันๆสักทริปหนึ่งนะผมว่ามันจะต้องเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของชีวิตผม
แค่นี้ผมก็พร้อมออกทริปนะ ความร้อนพุ่งพรวด ผมว่าตอนแรกที่ผมบอกไปว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปแก้นิดหน่อยนะผมว่ากลับไปอ่ะ น่าจะยกเครื่องยกเกียร์ซื้อคันใหม่เถอะ